สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ เกมมือถือที่จะเอามาฝากกันในคลิปวันนี้จะเป็นเกมมือถือแนว Turn-Based RPG ที่มีกราฟิกสไตล์อนิเมะนะคะ และก็น่าเล่น ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ส่วนใครที่กำลังขอเกมให้แอดมินทำอยู่นั้นนะคะ แอดมินก็กำลังรวบรวมเกมดีๆนะคะ มาฝากกันอยู่นะ ก็รอกันหน่อยนะคะ แล้วเกมมือถือ Turn-Based RPG จะมีตัวเกมไหนที่น่าเล่นกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ อันดับที่ หนึ่ง Inariel Legend เป็นเกมแนว Turn-Based RPG นะคะ ที่ผสมกับเกมแนว Strategy นะ ก็ในตัวเกมนั้นนะคะจะมาในธีมของการล่ามังกรปีศาจให้ผู้เล่นนั้นได้จัดตั้งทีมฮีโร่ตามแต่ถนัด ออกผจญภัยไปในดินแดนแฟนตาซี ซึ่งตัวเกมนั้นนะคะก็จะมีระบบเด่นๆไม่ว่าจะเป็นระบบ Idle ที่จะมอบทรัพยากรในตอนออฟไลน์ ก็จะมีระบบกาชา ระบบสัตว์เลี้ยง ระบบอัปเกรด ระบบ dungeon ระบบกิลด์ระบบ quest ภารกิจ และก็อีกเพียบเลยค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของตัวละครนะคะ ก็จะมีให้เราได้เลือกถึง สี่สิบ ตัวละครเลยนะ จาก หก กลุ่มหลักนะคะ และก็มีถึงห้าคลาสได้ได้เลือกกันค่ะ ใครเห็นว่าตัว gameplay ตัวนี้น่าเล่นนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ อันดับที่ สอง กับเกม Tokyo Ghoul Break the Chains ตัวเกมนี้นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของ Strategy Card Game ที่ผสมกับแนวการต่อสู้ Turn-Based นะคะ ใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่อง Tokyo Ghoul นะคะ บอกเลยว่าตัวเกมนี้พร้อมจะนำประสบการณ์ดั้งเดิมทางเส้นเรื่องตามต้นฉบับ ฉากที่น่าจดจำ และก็เราตัวละครที่คุ้นเคยมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันค่ะ เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าจะเป็นการเล่นแบบแนว Turn-Based Strategy ผสมกับการเล่นแบบการ์ด ซึ่งเราสามารถรวมการ์ดที่เหมือนกันเพื่อเพิ่มพลังให้กับการ์ดใบนั้นทำให้เราต้องวางแผนลำดับการใช้การ์ดแต่ละใบเป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีระบบในส่วนของ พี วี พี ทั้งแบบคลาสสิกที่ต้องวัดฝีมือกับผู้เล่นคนอื่น เพิ่มเติมโดยการร่วมทีมกับผู้เล่นคนอื่น และท้าทายบอสซึ่งตัวเกมก็จะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆนะคะทำอะไรก็ได้มากขึ้นใน arena เพื่อเพิ่มมิติของการวางกลยุทธ์ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ สายอนิเมะหรือว่าเป็นแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะ
Be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud. Hype and I'm
อันดับที่ สาม Millennium Tour : Elf จะเป็นเกมมือถือแนวสามมิติ Turn-Based RPG นะคะ ที่ก็จะได้บอกเล่าเรื่องราวผ่านการเดินทางของแม่มดเอลฟ์และก็เพื่อนร่วมทีมของเรา ผ่านกราฟิกสามมิติที่สวยงาม โดยเพื่อนๆนะคะ สามารถหาสิ่งของมาปรับเปลี่ยนหน้าตาของตัวละครสาวๆ ที่มีมาให้เลือกได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับขนาด เติมหู หาง และก็อื่น นอกจากนี้ยังสามารถมอบของขวัญให้กับเราสาวๆ เพื่อเพิ่มความสนิทได้อีกด้วย และในส่วนของตัว skill นั้นนะคะ ตัวละครแต่ละตัวนั้นจะมีความสามารถทักษะ skill ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเพื่อนๆสามารถหา Servants นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบการ skill มาติดตั้ง เพื่อเรียกอสูร เทพ วีรชน และก็อื่นออกมา รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ หากใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย ต่อกันด้วยกับอันดับ สี่ Catch and Tame เป็นเกมมือถือ rpg นะคะที่เราจะได้รับบทเป็นผู้นำเหล่าวายร้ายที่มีพลังธาตุต่างๆ ให้ได้เพลิดเพลินไปกับการเล่นแบบ idle ที่ง่าย และยังผสมกับการต่อสู้แบบ turn-base ดูเหล่าวายร้ายของเพื่อนๆแข็งแกร่งขึ้น ชมการต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็ว สะสมรางวัล และก็พัฒนาทีมวายร้ายของเพื่อนๆให้กลายเป็นสุดยอดวายร้ายที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถจับสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักมาช่วยเพิ่มพลังให้กับเหล่าวายร้ายของเรา ดื่มด่ำไปกับภาพอันน่าทึ่ง พร้อมกับการแปลงร่างในรูปแบบของตัวละครชิบิที่น่ารักระหว่างการต่อสู้อีกด้วยนะคะ ตัวละครก็มีความน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ
Nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got
ห้า กับเกม Thesia: Isekai World เกมนี้เป็นเกมแนวการ Battle Turn-Based RPG ที่เราจะได้ออกเดินทางไปในโลกสุดแฟนตาซีสุดกว้างใหญ่ เพื่อรวบรวมฮีโร่สุดแกร่งมากำจัดศัตรูให้สิ้นซากตามคำสั่งของเรานะคะพร้อมทั้งทำการกอบกู้อาณาจักรดีเซียที่ล่มสลายไปจากการรุกราน ให้กลับมาสงบสุขดั้งเดิมให้ได้ ภายในเกมนั้นเราจะได้พบกับภาพกราฟิก สอง มิติสไตล์ตะวันตกที่ถูกทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ด้วยแสงเงาสุดสมจริง มาพร้อมกับการต่อสู้สไตล์ turn-based นะคะ ที่เราต้องเลือก และก็เรียงลำดับการใช้การ skill ให้เหมาะสม ไม่เพียงแค่นั้นยังมาพร้อมกับฮีโร่สุดหลากหลายที่พร้อมกับแอนิเมชันประจำตัวสุดอลังการแบบจัดเต็ม มี dungeon มากมายพร้อมเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นให้เราได้เข้าใจเรื่องราวของโลกใบนี้มากขึ้น และก็ระบบ พี วี พี นะคะเกมนี้ก็น่าเล่นอีกเช่นเดียวกันหากใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ หก Lost Guardians of Alicia เป็นเกมเล่นตามบทบาทนะคะ มาพร้อมกับการต่อสู้แบบ turn-based มาพร้อมด้วยธีมแฟนตาซียุคกลางนะคะ ที่ผสมผสานการสำรวจแผนที่ ที่เพื่อนๆนั้นจะได้ควบคุมฮีโร่มากกว่าร้อยคน เริ่มต้นการเดินทางลึกลับข้ามทวีปอลิเซีย และก็กลายเป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของดินแดน และในส่วนของตัวละครแต่ละคนนะคะ ก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งคลาส อาชีพ skill ที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบกันได้เลยค่ะ แถมตัวเกมนี้ยังสามารถร่วมทีมกับเพื่อน ร่วมกิลด์หรือว่าจะสร้างทีมที่น่าเกรงขาม พิชิตบอสผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ หากใครสนใจดาวน์โหลดเล่นกันได้ค่ะ
When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got you feeling left out.
ต่อกันด้วยกับตัวเกมที่ เจ็ด Three Kingdom Clash เป็นเกมมือถือแนวกลยุทธ์แบบ Turn-Based ที่ใช้การออกแบบสไตล์บล็อกที่น่าสนใจโดยกราฟิกน่ารักน่ารักสบายตา ซึ่งมาพร้อมกับตัวละครหลักให้เราได้เลือกเล่นนะคะถึง สี่ ประเภท คือจอมกระบี่ จอมเวท นักบุญลัทธิเต๋า แล้วก็นักธนูศักดิ์สิทธิ์และตัวละครแต่ละตัวนะคะ ก็มาจากขุนพลสามก๊กที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะ จะประกอบไปด้วยเฉียวหยุน ยังเหลียง และกวนหยู ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ผู้เล่นนั้นสามารถเพลิดเพลินไปกับความสนุกในการท้าทาย นอกจากนี้นะคะยังมีโหมด dungeon ที่น่าสนใจ เปิดรับความท้าทายที่ไม่ซ้ำใคร และก็รับของรางวัลมากมายในตัวเกมนี้กันอีกด้วยนะ หากใครที่ชอบเกมแนวสามก๊กแล้วก็เป็นแนว turn-based ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ อันดับ แปด Mayaktra Chronicle by Bonfire จะเป็นเกมมือถือ Turn-Based RPG สไตล์อนิเมะญี่ปุ่นนะคะ ที่ได้ขนทัพตัวละครวันคีรีสุดน่ารักมากกว่า สี่สิบ ตัว ที่จะคอยต่อสู้เคียงข้างเพื่อนๆยังมาพร้อมกับเสียงพากย์แท้นะคะ จากต้นฉบับ พร้อมเรียนรู้เรื่องราวของพวกเธอ และพัฒนาความสัมพันธ์ของเราวันคีรีที่เพื่อนๆชื่นชอบ ภารกิจของเรานะคะก็คือต้องวางกลยุทธ์ชักนำเหล่าวันคีรีไปสู่ชัยชนะผ่านระบบการต่อสู้ด้วยการ์ดแบบ turn-base ที่ทุกการตัดสินใจนั้นล้วนมีผลต่อผลลัพธ์ในสนามรบพ่วงด้วยความพิเศษ และหากเรากดท่าไม้ตายนะคะ Ether Blast นะคะ ก็จะมีแอนิเมชันสุดอลังการ จากฝีมือทีมงานแอนิเมชันมืออาชีพ ให้ได้ชมกันด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเกมแนว Turn-Based นะคะ ที่น่าเล่นมากๆ ใครที่สนใจนั้นดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ
Me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams.
เก้า Atelier Les Serena จะเป็นเกมมือถือ RPG นะคะ มาพร้อมกับการต่อสู้แบบ Turn-Based นะ โดยที่เรื่องราวในตัวเกมนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในของรันทานาซึ่งเป็นอาณาจักรที่เคยเจริญรุ่งเรืองจากการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งณปัจจุบันการเล่นแร่แปรธาตุนั้นก็ได้ถูกลืมไปแล้ว และตัวเอกของเราก็คือเรสนานะคะ ต้องตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อฟื้นฟูศาสตร์นี้ และเกมนี้ก็ได้นำเสนอรูปแบบการเล่นแบบซีรีส์ Atelier ที่คุ้นเคย แต่ผู้เล่นจะได้สำรวจ dungeon รวบรวมวัสดุ และก็สังเคราะห์ไอเทมเพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปค่ะ ในส่วนของฟีเจอร์หลักตัวเกมนี้นะคะ จะมาพร้อมกับระบบเกมที่คุ้นเคย ซึ่งสามารถผสมผสานความแปลกใหม่ได้ ระบบการสังเคราะห์ ระบบการรวบรวมวัตถุดิบ ระบบการต่อสู้ และที่สำคัญยังมีฝึกฝนตัวละครที่เพื่อนชื่นชอบรับคะแนนประสบการณ์และรับวัตถุดิบเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราได้ค่ะ แป๊บเดียวนะคะก็มาถึงกับอันดับสุดท้ายสำหรับอันดับที่ สิบ มีชื่อว่า Raid Shadow Legends ในตัวเกมนี้นะคะจะมีรูปแบบการเล่นแนว Turn-Based ที่ผู้เล่นต้องรวบรวมเหล่าแชมเปี้ยนมาจากทีมสูงสุดถึง สี่ ตัวละคร พัฒนาและก็อัปเกรดเพื่อนำออกต่อสู้ทั้งในแบบเนื้อเรื่องตะลุย dungeon ศึก พี วี พี หรือจะร่วมกันต่อสู้แบบ clan ทั้งล่าบอสและก็ต่อสู้ก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ภายในเกมยังมีระบบการเล่นแบบอัตโนมัติหรือว่า auto ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ และช่วยลดเวลาในการต่อสู้ เพื่อช่วยให้เพื่อนๆได้สำรวจโลกเทเลเรียได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ หากใครสนใจดาวน์โหลดเล่นกันได้นะ
Yeah. When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเกมมือถือ Turn-Based RPG ที่มีกราฟิกสไตล์อนิเมะแอดมินหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ซึ่งแต่ละเกมก็มีความน่าเล่นและก็สไตล์เป็นของตัวเอง ซึ่งใครที่ถูกใจเกมไหนก็ไปดาวน์โหลดตัวเกมนั้นเล่นกันได้เลยนะคะ ลิงก์ต่างๆแอดมินได้ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้ว แล้วก็ชื่อเกมนะคะก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกันหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ และเกมหน้าจะเป็นเกมแนวไหนและเพื่อนๆคนไหนที่ขอเกมเข้ามาแอดมินก็จะรีบจัดการให้นะคะ ก็ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ